โอ้โห ทุกคนบอกได้เลยนะว่า ใครที่กำลังรอเดทกับคนรักคนคุยนะคะ คุณจะสมหวังนะคะเนี่ย โอ้โห อาจารย์ random แล้วก็ตัดไพ่แล้วก็หยิบไพ่มาหนึ่งใบขึ้นไพ่นี้ขึ้นมาเลยนะคะ Two of Cups บอกได้เลยนะ คุณจะสมหวังกับความรักในครั้งนี้ ใครที่โสดเตรียมตัวเตรียมใจเลยนะคะ คุณกำลังจะเจอคู่รัก คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่ คุณกำลังจะพบเจอคนถูกใจนั่นเองนะคะ เอาละส่วนใครนะคะที่กำลังรอคอยคนรักอยู่นะคะ รอคอยคำตอบนะคะ รอคอยการที่เขาจะชวนคุณไปออกเดทหรือไม่บอกได้เลย คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนจากเขา คุณจะได้ไปเดทกับเขา เขาจะขอคุณเดท หรือจะมีการนัดหมายกันนะคะ ไปเที่ยวพักผ่อนกัน อาจจะไปดื่มไปดิ้งนะคะ ที่ชายทะเลริมหาด หรืออาจจะไปดื่มไปดิ้งแถว rooftop นะคะ ตามโรงแรมต่างๆก็ได้ หรือตามร้านอาหารตามบาร์อะไรก็ได้นั่นเองนะคะ ยังไงเสียแล้วนะคะ บอกได้เลย คนที่เข้ามาชมในคลิปนี้คุณจะสมหวังกับความรักครั้งนี้แน่นอน ใครที่โสดก็ไม่ต้องกลัว คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่นะเนี่ย บอกได้เลยนะคะ เนื้อคู่ของคุณกำลังจะมาแล้วนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ random กันต่อเลยนะคะ วันนี้ให้ไพ่เล่า story ของคุณนะคะว่าเป็นยังไง นะคะ จะมีข่าวดีเรื่องดีๆอะไรมาอีกนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ยขึ้นไพ่มาอาจารย์แม่เห็นแล้วแบบชื่นใจแทนทุกคนเลยนะคะ โอ้โหไพ่สี่เหรียญเขาคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆเลยนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปอาจารย์แม่นะ เมื่อกี้ขึ้นไพ่ลืมบอกไปคนที่เข้ามาชมคนที่เข้ามาชมคลิปอาจารย์แม่นะคะได้แก่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะแล้วไพ่ Chariot ขึ้นมาเลยอ่ะโอ้โหราศีกรกฎนะคะเด่นมากๆไพ่สี่เหรียญนะคะไพ่สี่เหรียญชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะบอกเลยคนคนนี้เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างขี้หึงขี้หวงนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะบอกเลยนะเขาหึงหวงคนมากๆนะแล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ long distance relationship เป็นรักทางไกลเขากำลังจะเดินทางมาหาคุณยังไงเสร็จแล้วอาจารย์แม่ confirm 1,000,000%ว่า คุณกับเขาจะได้เจอจะได้เดทกันแน่นอนคนโสดนะคะคุณจะได้เนื้อคู่คนทางไกลคนต่างชาติต่างภาษาเป็นรักต่างถิ่นต่างแดนนะแล้วเขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตทำงานเก่งขยันนั่นเองนะคะอ่ะมาให้ไพ่เล่าเรื่องต่อแล้วยังไงอีก โอ้โห Eight of Cups นะคะ อีก2ใบเนาะ Eight of Swords นะคะ อีก1ใบ Seven of Wands ขอดูใต้สำรับ อุ้ยไพ่ The Sun จบที่ไพ่ The Sun เลยนะคะ ไพ่ปังมากทุกคน บอกเลยนะคะ คุณกับเขาจะสมหวังนะ ไพ่ The Sun นะคะสำหรับคนโสด ถ้าคุณนะคะ เอ๊ะฉันจะเจอเนื้อคู่ได้ยังไง บอกเลยไพ่ The Sun คุณแล้วดวงชะตาคุณเปิดแน่นอน คนวันอาทิตย์นะ ดวงชะตาคุณเปิดแล้วแน่นอนเลย100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะแบบทุกข์เศร้านะสำหรับคนโสดนะว่าแบบน้อยเนื้อต่ำใจโชคชะตาทำไมไม่สมหวังเรื่องความรักสักที ตอนนี้โชคเข้าข้างคุณแล้วกงล้อแห่งโชคชะตาเข้าข้างคุณแล้ว คุณจะเจอความรักที่ดี คนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนเป็นรักทางไกลคุณกับเขาจะเจอกันโดยบังเอิญนะคะ คุณกำลังจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคแล้ว ส่วนใครที่เป็นคนรัก
บอกเลยว่า คุณนะคะได้ผ่านการทดสอบแล้วนะคะในช่วงเวลานี้ คุณกับเขานะคะกำลังจะได้เดทกัน เขาจะเดินทางมาหาคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ความรักของคุณทั้งสองคนจะสมหวังแล้วนั่นเองนะคะ อาจารย์แม่ดีใจด้วยนะคะทุกคนนะ เอาล่ะถ้าพลังงานตรงใช่นะคะ ก็น้อมรับคำทำนายกดแชร์กดใจกดหัวใจนะคะ เพื่อ น้อมรับพลังงานดีๆ แล้วก็เพื่อ เป็นคลิปนะคะ ที่จะช่วยเปิดดวงของคุณนะคะ ให้เกิดขึ้นในเร็ววันนั่นเองนะ เอาละใครสนใจดูดวงส่วนตัว จิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ทักบ้านเขียวได้เลยนะคะทุกคนนะ ทักหาแอดมินนะคะ อาจารย์แม่รับดูดวงช่องทางเดียวเท่านั้นก็คือบ้านเขียวนะคะบ๊ายบายแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ